ห้าทีมจ้องฉกซาลาห์ บังโมเตรียมเคลียร์ใจ สล็อตลุ้นคำขอโทษคืนดี เดลี่เมลรายงาน โม ซาลาห์กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้ หลังจากการออกมาสัมภาษณ์แบบไม่พอใจที่อาร์เนอร์ สล็อตดรอปเขาเป็นตัวสำรอง สาม นัดติด จนความสัมพันธ์สองคนนี้ส่อแตกหัก และทันทีที่ข่าวระเบิดออกมา ก็มีถึง ห้า ทีมต่างแดนติดต่ออยากคว้าตัวซาลาห์ทันที ทีมจากซาอุดิอาระเบียนะครับหนึ่งมีทีมอัลฮิลาลกัสเซีย และนีโอม แล้วก็มีจากทีมต่างแดนอีกจากทีม ยู เอส สองทีม มีซานดิเอโกแล้วก็ชิคาโกไฟร์นะครับ ทั้งหมดต้องการดึงบังโมออกจากแดนแอนฟิลด์ทันทีที่ตลาดเปิดแต่เดลี่เมลเสริมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่จบง่ายๆ ในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้ ซาร่าและสล็อตจะนั่งจับเข่าคุยกันหลังจากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่งต่อศูนย์ ใน ยู ซี แอล ซึ่งซาร่าถูกตัดชื่อทิ้งไม่มีส่วนร่วมแม้แต่นาทีเดียว แนวโน้มล่าสุดบอกว่าซาร่าอาจจะยอมรับว่าตัวเองพูดแรงเกินไป และพร้อมขอโทษสล็อตเพื่อขอกลับมามีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกพบกับไบรตันสุดสัปดาห์นี้ เหตุผลสำคัญซาร่าอยากลงเล่นเพราะพ่อแม่ของเขาจะเดินทางมาชมเกมนี้ด้วยตัวเอง ก่อนที่เขาจะก่อนที่เขาบินไปรับใช้ชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในฝั่งสโมสรลิเวอร์พูลยืนยันชัดเจนว่าไม่มีแผนขายซาร่าในเดือนมกราคม และนักเตะเองก็ไม่ได้ยื่นเรื่องขอย้ายทีม แม้จะไม่เคยพอใจกับการตัดสินใจของสล็อตเช่นเกมเสมอลีดสามต่อสาม ก็ตาม อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยปัดข้อเสนอ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์จากอัลติฮัดไปแล้ว และซาร่ายังมีสัญญาอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดราม่ารอบนี้จะจบแบบไหน บังโมจะปรับตัว บังโมจะปรับความเข้าใจกับสล็อตได้หรือไม่ หรือ ห้า ทีมต่างแดนกำลังเตรียมฉุดตัวเขาแบบสายฟ้าแลบในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับหากทุกคนมีความคิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ